ปีใหม่ไม่น้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ กับ BMW X สี่ xDrive ยี่สิบ D M Sport คันนี้นะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญนะครับ บี เอส ไอ คันนี้นะครับ หมดปี สองพันยี่สิบหก นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง อย่ารอช้ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรถจริง ๆ ของเราในวันนี้กันเลยนะครับ แล้วสำหรับคันที่แล้วนะครับที่ลูกค้าพลาดไปนะครับ วันนี้นะครับ BENZ NK เราจัดมาให้กันอีกแล้วนะครับ กับ BMW X สี่ xDrive ยี่สิบ D M Sport ตัวรถคันนี้นะครับ โดดเด่นเลยคือปีรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดนะครับ คันนี้สวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวรถนะครับ BMW X สี่ คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน Twin Turbo นะครับให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแล้วในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่คันนี้มาพร้อมระบบการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะครับสำหรับตัว X สี่ นะครับการดีไซน์นะครับจะเป็นการดีไซน์แบบรถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตนะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับแน่นอนนะครับตัวกระจังหน้าแต่ตัวนี้นะครับเดิมทีเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่คันนี้นะครับได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวกระจังหน้าแบบสีดำมานะครับพร้อมกับตัวกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับการดีไซน์ของ บี เอ็ม นะครับต้องบอกว่าตัวไฟหน้าเนี่ยการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างให้ความเป็นสปอร์ตที่มากกว่าแบรนด์อื่นนะครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับยังสามารถปรับมุมของไฟนะครับให้มีความกว้างมากขึ้นนะครับก็ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีมุมมองที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับและสำหรับ part ชุดแต่งแน่นอนนะครับตัวนี้เป็น part ชุดแต่ง M Sport รอบคันเลย ให้ความหรูหราและความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับสำหรับตัวล้อด้านข้างนะครับเรามาดูกัน ตัวล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ M Double Spoke นะครับห้าก้านคู่นะครับตัวนี้ให้ความสวยงามมากๆ แล้วก็ขนาดของตัวล้อเนี่ยให้มาถึง สิบเก้า นิ้วเลย แล้วลองสังเกตดูที่คาลิเปอร์นะครับตัวนี้ในรุ่น M Sport ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะได้ตัวคาลิเปอร์ที่เป็นคาลิเปอร์แบบของ M Sport เลยนะครับให้ประสิทธิภาพการเบรกที่ดีมากๆนะครับแล้วสำหรับตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีขาวเพิ่มความหรูหราตัดสลับกับสีดำนะครับให้ความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับแล้วสำหรับตัวประตูนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับประตูที่เป็นระบบ
Yes.
Keyless Go นะครับที่สามารถพกกุญแจที่ตัวแล้วเปิดปิดรถเนี่ยแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับแล้วก็ตัวท็อปแน่นอนตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัวหลังคาที่เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับสำหรับการดีไซน์นะครับด้านท้ายของ X สี่ ถามว่าสวยไหมผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของมุมมองนะครับตัวนี้ผมว่าด้านท้ายเนี่ยลาดมาเนี่ยดูเตี้ยไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกับตัวรุ่นที่เป็น จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ของ Benz เองแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันแน่นอน ตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบฟังก์ชันนะครับ Hand Free Access ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้นะครับตัวนี้ห้องสัมภาระด้านท้ายเทียบกับรถเบนซ์ในรุ่น จี แอล ซี เนี่ยขนาดความกว้างหรือการใส่สัมภาระเนี่ยพอๆกันนะครับและสำหรับตัวชุดแต่งด้านท้ายตัวนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งแบบ M Sport นะครับท่อตัวนี้เป็นปลายท่อคู่นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม นะครับเรามีรถสวยๆนะครับให้เลือกแบบจุใจกว่า สองร้อย คันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารต่อครับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ BMW X สี่ คันนี้นะครับสวยงามมากนะครับ ถ้าพูดถึงความสปอร์ตความหรูหราเนี่ยต้องบอกว่าให้มาแบบครบครันเลย และอีกอย่างที่ชอบคือตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะสี Tagora Red นะครับ เป็นเบาะสีพิเศษนะครับสำหรับสีภายนอกเป็นสีขาวภายในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับคู่หน้า memory ตัวนี้จะสามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับได้ถึง สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับใน BMW X สี่ คันนี้นะครับได้เครื่องเสียงระบบ Harman Kardon นะครับ แล้วก็ที่ชอบเลยในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับของ BMW ต้องบอกว่าให้มาแบบครบครันมากๆ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอที่ขนาดถึง สิบจุดสองสาม นิ้วนะครับ และยังมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันเนี่ยที่ให้เล่นได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการรองรับระบบ Apple CarPlay หรือเป็นหน้าจอแบบระบบทัชสกรีนนะครับใช้งานง่าย และยังมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ Ambient Light เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ตัวไฟ Ambient Light เนี่ยที่โดดเด่นของตัว BMW เนี่ยจะมีให้เลือกเนี่ยแบบ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ฟังก์ชันนะครับ แต่ละฟังก์ชันก็จะแตกต่างไปอย่างเช่น เราเลือกเป็นสี Ambient Light เป็นสีบรอนซ์ฟังก์ชันสองก็เป็นสีบรอนซ์ผสมสีขาว สีส้มผสมขาว หรือเป็นสีฟ้าผสมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ลูกเล่นนะครับของลูกค้าที่ชอบนะครับ ในส่วนของ map ตัวนี้นะครับจะบอกข้อมูลจราจรทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เวลาเราเดินทางไปไหน รถติดไม่ติดเนี่ยทุกอย่างนะครับบ่งบอกที่หน้าจอตัวนี้เลย เราแทบไม่ต้องใช้ Google Map ของมือถือที่เราใช้กันณปัจจุบันเลยนะครับสำหรับตัว map ของ บี เอ็ม นะครับต้องบอกว่าอันนี้โดดเด่นแน่นอนนะครับและสำหรับตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับของ BMW X สี่ คันนี้นะครับจะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับสามารถปรับเปลี่ยน display ได้ตามโหมดการขับขี่ โหมดการขับขี่แบบ Eco นะครับหน้าจอของ บี เอ็ม ตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งจะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับหรือเปลี่ยนเป็นโหมดการขับขี่ในเมือง Comfort นะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกส้มๆ แต่ถ้าลูกค้าชอบอัตราการเร่งดีๆ แล้วก็กดเป็นเป็นสปอร์ตนะครับตัวเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีโทนแบบสีแดงๆ ก็จะเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ เข้ามาภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับของ X สี่ คันนี้นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ด้านหลังก็จะมีมาให้ครบเหมือนกันเช่นตัวแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบ T-Zone ที่สามารถปรับแยกอุณหภูมิเนี่ยจากด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมด้วยช่อง Type C นะครับชาร์จไฟให้ สอง ช่องนะครับคุณลูกค้าที่นั่งเบาะหลังเนี่ยก็สามารถเล่นโทรศัพท์ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการนั่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันตรงนี้ดีกว่า ในรุ่น X สี่ คันนี้นะครับ ตัว Legroom Headroom ถ้าให้ผมเทียบเลยสำหรับตัวคันนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ Mercedes-Benz ตัวที่เป็น จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ที่เป็นทรงคูเป้ ตัวคูเป้ของเบนซ์ตัวนั้นนั่งสบายกว่า เพราะว่าในส่วนของ Legroom ลองสังเกตดูครับ ตัว จี แอล ซี ผมว่าหลังคาสูงกว่านะผมและอย่างตัวผมมานั่งเงี้ย ผมจะรู้สึกว่าอึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ BMW X สี่ xDrive ยี่สิบ D M Sport คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง
Yes.
หนึ่งหมื่น หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง บี เอส ไอ Maintenance นะครับถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ กับคันนี้ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดนะครับ คันนี้สวยงามแน่นอนครับผม รถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตนะครับ กับ BMW X สี่ xDrive ยี่สิบ D M Sport คันนี้นะครับ กับตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองที่สำคัญนะครับ บี เอส ไอ Maintenance คันนี้นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ BMW X สี่ Coupe อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ